เสาร์นี้เราทำงานกันมันมากเลยค่ะทุกคนไหนจะมีลูกค้าที่ร้านตอนเที่ยงจองมาเซตเมนูใหญ่เลยสำหรับวันเกิดแล้วไหนจะเตรียมบุฟเฟ่สำหรับพรุ่งนี้ลูกค้าจองมาร้อยคนก็ถือว่าเยอะทีเดียวค่ะแต่พรุ่งนี้เราทำสองบุฟเฟ่ค่ะเพราะว่ามีงานนอกอีกสำหรับหกสิบคนเป็นบุฟเฟ่ใหญ่เหมือนกันค่ะงานเข้าชนกันอย่างนี้เราก็เลยวิ่งกันหัวหมุนเลยค่ะแต่เราก็มีความสุขดีค่ะทุกคนดีกว่าเวลาไม่มีลูกค้ายิ่งช่วงนี้ได้ยินว่าที่ไหนๆเศรษฐกิจก็ไม่ดีไม่ว่าจะเป็นเมืองไทยหรือว่าที่นี่ค่ะทุกคนเวลามีลูกค้าเราก็เลยต้องดีใจไว้ก่อนวิ่งทำงานกันเหนื่อยแต่ก็มีความสุขค่ะหวานเข้าใจผู้ประกอบการนะคะเวลาเราไม่มีลูกค้ากลางคืนนี่นอนก่ายหน้าผากเลยค่ะทุกคนตักตวงเอาเวลาที่มีลูกค้าเยอะๆเอาไว้ถูเฉลี่ยเลี้ยงลูกน้องเวลาวันไหนที่ไม่มีลูกค้าค่ะบุฟเฟ่สำหรับงานนอกพรุ่งนี้หกสิบคนเขาขอเป็นแบบว่าบาร์บีคิวเสียบไม้ค่ะยืนกินง่ายๆเลยก็จะมีเป็นเนื้อสำหรับหกสิบไม้ค่ะหวานใช้เนื้อสันในนะคะทุกคนมันจะได้นิ่มส่วนอันนี้ก็เป็นปลาทูน่าค่ะหวานจะหมักอย่างนี้เลยหมักใส่น้ำมันใส่งาแล้วก็ไม่ใส่เกลือนะคะเพราะว่าปลาทูน่าเขาจะมีรสชาติเค็มอยู่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะราดซอสค่ะแล้วก็ใส่ผงปาปริก้าค่ะให้มันมีสีแดงสวยงามแต่จริงๆปลาทูน่าเราก็แดงอยู่แล้วค่ะเพราะว่าหวานใช้เกรดที่ทำซูชิเลยค่ะวันนี้เราก็ทำการเสียบไม้กันไว้ก่อนเลยส่วนพรุ่งนี้เราก็จะย่างแล้วก็เตรียมใส่ถาดเอาไว้ให้ลูกค้าแล้วก็จะมีเครื่องให้ลูกค้าอุ่นด้วยค่ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งค่ะส่วนนี้ก็จะเป็นคานาเป้ค่ะฝีมือของคุณเชฟเช่นเดิมก็จะเป็นของกลุ่มลูกค้าวันเกิดที่จองมาอีกค่ะที่ร้าน วันนี้อาหารจานหลักลูกค้าเลือกเป็นสเต็กเนื้อสันในค่ะทุกคนหวานก็เลยทำซอสเห็ดโมรีค่ะเห็ดหัวหยิกๆหอมๆใส่ครีมให้ลูกค้าด้วยไว้ราดสเต็กขั้นตอนการทำคานาเป้ของคุณเชฟหวานเคยลงคลิปไว้นานแล้วนะคะทุกคนตอนนั้นเป็นคลิปที่ละเอียดเลยค่ะพอลูกค้ามาถึงคุณพ่อกับหนุ่มดาวิดก็จะเป็นคนต้อนรับลูกค้าด้วยการเสิร์ฟแชมเปญแล้วก็จะมีคานาเป้ให้กินแกล้มด้วยค่ะส่วนลูกค้าโต๊ะเล็กๆน้อยๆส่วนมากก็จะทานเป็น à la carte ค่ะเขาก็จะเลือกกินเลยในเมนูหวานก็จะทำทั้งไทยทั้งฝรั่งค่ะวันนี้ก็จะมีหมูน้ำนมอบกรอบด้วยนะคะทุกคนแต่ก่อนจะออกหวานจะทำคล้ายๆหมูกรอบเลยจะเอาลงไปทอดให้หนังมันฟูก่อนสเต็กเนื้อลูกวัวก็มีค่ะราดซอสเห็ดโมรีส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อสันในที่เราจะจัดให้กลุ่มลูกค้าที่มาเป็นกลุ่มกันค่ะแล้วก็ราดซอสเห็ดเหมือนที่หวานทำเมื่อเช้านี้วันนี้มีน้องคนไทยหลงมาคนนึงค่ะบอกว่าอยากกินผัดกะเพราจัดจ้านก็เลยจัดให้เลยค่ะกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วก็จะมีพริกน้ำปลาให้ด้วย ลูกค้ากลุ่มวันเกิดทานคานาเป้เสร็จก็จะมาทานแฮมค่ะของสเปนหรือว่าที่เขาเรียกว่าชัมบองนั่นเองมาต่อด้วยของทอดเป็นโคเกตัสค่ะฝีมือคุณพ่อลืมถ่ายให้ดูเลยค่ะทุกคนรีบมากแล้วก็จะมีปอเปี๊ยะทอดด้วยนะคะต่อมาเราก็จะมาจัดสเต็กเสิร์ฟใส่จานให้ทุกคนเลยค่ะราดด้วยซอสเห็ดครีมหอมๆขั้นตอนนี้จะต้องทำเร็วๆเลยค่ะเดี๋ยวจานอาหารลูกค้าเย็นหมดบางคนถ้าอาหารเขาไม่ร้อนเขาก็ส่งจานคืนนะคะทุกคนเราจะต้องทำให้เขาใหม่ค่ะก็อย่างที่บอกว่าคนฝรั่งเศสพิถีพิถันในการกินมากเลยค่ะทุกคนจะเรียกว่าเรื่องมากก็ได้ค่ะ <laughs> แต่ไม่ใช่ทุกคนนะคะ แต่ก็ส่วนใหญ่ค่ะ ถ้าเป็นอาหารจานร้อนเราจะต้องระวังเลย ถ้าร้อนก็คือต้องเสิร์ฟร้อนๆ ต่อมาก็จะมามีถาดชีสค่ะทุกคน น่าทานไหมคะถาดชีส แล้วก็จะมามีขนมหวานให้เขาเลือกทานค่ะ ระหว่างขนมฟงดองช็อกโกแลตฝีมือน้องอายเมื่อวานนี้ แล้วก็จะมามีปารีสเบรสด้วยค่ะทุกคน ข้างในจะเป็นครีมที่ทำจากถั่วปิสตัสค่ะ หรือว่าคนไทยเขาเรียกถั่วอะไรดี เสร็จเรียบร้อยเซตอาหารมื้อกลางวันเราก็ได้ไปพักกันคนละสองชั่วโมงค่ะ ก็มาลุยกันต่อรอบเย็น รอบเย็นลูกค้าส่วนมากเขาจะนั่งชิลกันค่ะ ทุกคนเขาจะไม่รีบเหมือนตอนเที่ยงก็จะมีแต่คุณพ่อนี่แหละ ชอบมามาเร่งให้เราออกจานเร็วๆ บางทีตะหลิวก็ปลิวค่ะ ทุกคน <laughs> ขำๆนะคะ บางทีก็มีจริงๆ <laughs> เสร็จจากลูกค้ารอบเย็นก็สี่ทุ่มกว่าแล้วค่ะ เขาก็ยังไม่เสร็จงานกันนะคะ ในครัวอันนี้คุณเชฟก็เตรียมขนมปังที่จะทำคานาเป้ค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเขาจะใช้พิมพ์ตัดเลยกลมๆอย่างนี้ไซส์ตามที่เราต้องการเสร็จแล้วจะเอาเข้าไปอบเตาอีกนะคะ ทุกคนให้มันแห้งให้กรอบค่ะ เช้ามาก็จะเอามาท็อปปิ้งด้วยหน้าต่างๆ พรุ่งนี้เช้าวันอาทิตย์เราก็จะนัดกันมาลุยงานตั้งแต่เช้าเลยค่ะ หนุ่มแมทธิวก็กำลังย่างมะเขือม่วงค่ะ ทุกคนพรุ่งนี้เราจะเอาไปพันกับชีสแล้วก็พันกับจัมบองหรือว่าแฮมนั่นเอง เอาไว้ค่อยชมหน้าตาบุฟเฟ่ทั้งงานนอกแล้วก็งานที่ร้านนะคะ ทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบคนค่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวหวานจะถ่ายให้ดู เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกคนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ